สวัสดีครับ รายการยักษ์สื่อวิญญาณนะครับ รายการที่จะพาทุกท่านไปเที่ยวชมตามสถานที่ต่างๆ โดยใช้สัมผัสพิเศษนะครับ โดยผมยักษ์นะครับ เป็นจะเป็นทำหน้าที่เป็นพิธีกรสื่อตัดต่อลงคลิปเองทุกอย่างคนเดียวนะครับ All in one นะครับ ในวันนี้ <laughs> เราอยู่กันที่จังหวัดลำพูนนะครับ เราจะมากันที่ เราจะมาตามหาพระแม่จามเทวีนะครับ โดยเรามาเริ่มต้นกันที่ อนุสาวรีย์พระนางจามเทวีนะครับ ก็ไม่รู้ว่าท่านจะอยู่ที่นี่หรือเปล่านะครับ ถ้า ทุกท่านพร้อมแล้วก็เราไปกันเลยดีกว่าครับ ไปครับ เบื้องต้นกดเกริ่นไว้ก่อนนะครับ มาขับรถมา สามสี่ ชั่วโมง มาจากอุตรดิตถ์กว่าจะมาถึงลำพูนนี้ก็เอาเรื่องเหมือนกันครับ <laughs> แล้วเราดูด้วยว่ามันจะ drop ไหม หมายถึงตัวผมเนี่ยมันจะ drop ไหมการรับสัญญาณหรืออะไรเงี้ย จะลองดูนะครับ นี้เราก็เข้ามาด้านหน้าเจอตรงหน้าเป็น อนุสาวรีย์ที่คนมากราบไหว้บูชากันเลยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตสื่อก่อนนะครับ ผมไม่รู้ว่าผมเห็นเหมือนกับเป็นพวกวิญญาณนักรบ แต่ผมไม่รู้ว่า สมัยก่อนเขาโพกผ้าโพกหัวป่ะ มันเป็นเหมือนกับเป็นผ้าเป็นมัด มัดหัวไม่แน่ใจนะครับ ว่าจะมีหรือเปล่า เดี๋ยวต้องไป search ดูนะครับ เป็นลักษณะการ มีการโพกอะโพกมัด เป็นเป็นก้อนเป็นม้วนเป็นก้อนๆอะเป็นพูดไม่ถูกเป็นก้อนๆเนี่ยมัดหัว ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามีหรือเปล่า ก็จะมีการเอาโคมเอาอะไรมาติด เต็มนะครับเนี่ยตอนนี้ตอนรับปีใหม่ ติดเต็มเลยก็จะมีคนมากราบไหว้นะครับ ตรงด้านขวามือก็จะเป็นที่ ซื้อของนะครับ เรามีจุดธูปจุดเทียน เดี๋ยวผมขออนุญาต สื่อสารด้วยครับ ข้อที่สื่อสัมผัสได้อะจะจะ ไหว้เขาบอกว่า <laughs> ถ้าจะไหว้ก็ให้มันเป็นทางการหน่อยอะไรเงี้ย อย่างน้อยก็ต้องมี ดอกไม้ ธูปเทียนเนี่ยแบบที่คนก็ถือกันเนี่ยต้องมาไหว้ก็ต้องมีอย่างเงี้ยเป็นทางการหน่อย ถ้าจะมาขอพรนะครับแต่ไอสิ่งที่ผมเห็นดอกไม้น่ะไม่ใช่เป็นแบบ แบบบายสีอย่างนี้ก็ไม่ใช่นะครับไม่ใช่เป็นแบบพวงมาลัยอย่างนี้ไม่ใช่จะเป็นเหมือนกับข้อพระกรน่ะ ถ้าจะถวายท่านให้ใช้แบบ ข้อพระกรมากกว่า แบบนั้นจะเหมาะสมกว่านะครับที่ที่ตามภาพที่เห็นที่สื่อมาได้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูก่อนมีไหม ถาม ที่นี่ที่เขาขายนะครับบอกว่าถ้าเป็นข้อประกรณ์ต้องออกเดินออกไปเลี้ยวขวาไปเนี่ยไปตลาดสดนะครับไปซื้อเอานะครับอยู่ใกล้ๆเนี่ยครับ เดี๋ยวผมไปดูก่อนว่ามันมีอะไรยังไง บ้างนะครับ โอเคครับ อันนี้ครับก็จะเป็นพวงมาลัยที่ผมไปซื้อมาจากตลาดก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ อยู่ข้างๆตรงเนี้ยครับตรงเนี่ยครับข้างด้านหลังก็จะเป็นตลาดนะครับไปซื้อมา ก็ถ้าไม่มีข้อประกอบก็ใช้พวงมาลัยดาวเรืองอย่างนี้ก็ได้นะครับสิ่งที่เห็นนะครับจะเป็นอย่างนั้นนะครับที่ท่านจะชอบนะครับ ที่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 แขวนอยู่ตรงมือท่านนะครับจะเป็นข้อประกอบอย่างเงี้ยครับ ก็ ควรจะเป็นลักษณะนี้มากกว่าเป็นพวงมาลัยเลยเป็น เป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวขออนุญาต ตั้งจิตอธิษฐานก่อนถามก่อนว่าจะอะไรยังไงได้บ้างครับผม ครับก็คือตรงนี้มีดวงจิตองค์ขององค์พระแม่จามเทวีอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ ซึ่งท่านได้บอกกล่าวว่าท่านขอเขาเรียกว่าขอบขอบน้ำใจขอบขอบใจหรือว่าที่มีคนมากราบไหว้สักการะมาถวายบุญถวายอะไรให้กับท่านนะครับอันนี้ท่าน ขอบใจ คนคนที่ผู้ที่ศรัทธาท่านทุกทุกท่านนะครับ แล้วก็ท่านก็บอกว่าขอให้ช่วยกันฝากกันทนุบำรุงพระศาสนาด้วยนะครับผมท่านฝากหน่อยกับท่านท่านอยากจะทำบุญคือท่าน ผมว่าท่านน่าจะชอบเป็นคนชอบทำบุญชอบอะไรเงี้ยแต่เกี่ยวกับทาง ศาสนาทางวัดนี่ครับท่านอาจท่านอาจจะไม่เขาเรียกว่า ไม่มีโอกาสได้บวชได้อะไรเงี้ยครับผมท่านก็อยากจะ ฝากทนุบำรุงศาสนาและเรื่องนึงครับผมก็คือเวลาอธิษฐานขอเสร็จเขาบอกว่าให้ไปลูบตรงฐานท่านนะครับผม ลูบตรงฐานท่านนะครับขอเวลาขอพรเสร็จปุ๊บนะครับผม ให้เป็นให้เป็นรูปตรงฐานนั่นนะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ท่านฝากเรื่องนะคนที่จะเอาหมาเอาแมวเข้ามา มาที่นี่ท่านท่านไม่ไม่ไม่ชอบนะครับ ก็ใครที่จะเอาสัตว์เลี้ยงเข้ามาแล้วมา มา มาขี้มาเยี่ยวอยู่นี่ก็ไม่ไม่ควรนะครับผม ก็จะมีเรื่องที่มีเพียงเท่านี้ครับส่วนขออะไรนะก็ เดี๋ยวขออนุญาต สื่อก่อนนะครับอ่าแล้วก็เรื่องที่ขอนะครับขอเกี่ยวกับเรื่อง การเรียน การงานการค้าขายการเจรจา การงานการรับราชการเนี่ยได้ครับแต่ในเรื่องความรักไม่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 โอเคนะครับผมการเงินการเงินได้นะครับขอให้เงินหลั่งไหลเข้ามาไหล หลั่งไหลเข้ามานะครับไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตไปไหว้นะครับ แล้วก็พวกพวงมาลัยเนี่ยวางไว้บนตรงนี้ได้นะครับ ไม่ต้องไปวางบนฐานนะครับ วางตรงข้างหน้า แท่นตรงนี้ได้นะครับ ผมจะวางให้ดูนะครับ ถ้าเราขึ้นไปวางข้างบนไม่ได้เราก็วางข้างหน้าแท่นเนี่ยครับ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวขออธิษฐานก่อนนะครับ ครับพอเรา เราอธิษฐานขอพรตรงนี้เสร็จแล้วนะครับก็มาตรงนี้อย่างที่บอกครับ มาลูบนะครับไม่ต้องถูกตัวท่านนะครับผู้ชายห้ามถูกตัวนะครับ ลูบที่ที่ฐานตรงนี้ได้ครับลูบ อย่างเงี้ยนะครับอธิษฐาน เสร็จก็ขอให้ สิ่งที่ อธิษฐานไปท่านสดับรับฟังและขอให้ประสิทธิ์ ประสิทธิผลนะครับผมให้เกิดบังเกิดผลนะครับ ในการขอพรนี้นะครับผม ตรงนี้ช้างนะครับช้างผมสัมผัสอะไรไม่ได้นะครับผม มีแต่พุทธคุณนะครับตรงนี้ แต่ไม่มีอะไรครับอ่าแล้วก็อีกเรื่องนะครับว่าที่สื่อได้ก็คือ ถ้าสำลิดผลในการได้รับพรแล้วก็ไม่ต้องเอาอะไรคือถ้าไม่ได้ต้องการอะไรมาถวายนะครับก็แค่อย่างที่บอก มาไหว้อะไรเงี้ยแล้วก็ ทำบุญทนุบำรุงศาสนานะครับโอเคมันก็จะได้ แล้วก็ถ้าทำเราทำบุญทนุบำรุงพระศาสนาเราก็ระลึกถึงท่านด้วยนะครับผมก็จะเป็นสิ่งที่ดีนะครับผม ตามที่ได้สื่อมานะครับ ก็อยู่ที่นี่เลยไม่ต้องไปที่ไหนแล้วก็อยู่ที่นี่แหละที่เนี่ยมีแน่นอนชัวร์ ดวงจิตท่านอยู่ที่นี่นะครับผม ดีจังเลยไม่ต้องไปหลายที่ <laughs> ตามหาที่เดียวก็เจอละ <laughs> เพราะงั้นเราวุ่นเลยยาวเลย โอเคครับแล้วของที่เอามาถวายตรงนี้นะครับก็เป็นจำพวกที่ควรจะเป็นพวกผลไม้หรือขนมที่ไม่มีเนื้อสัตว์นะครับไม่มีส่วนประกอบของเนื้อสัตว์ ผสมอยู่นะครับ มาถวายท่านได้นะครับผมถ้าจะเป็นเนื้อสัตว์ท่านไม่เอานะครับ โอเค เราก็มาสรุปกันนะครับเรามาที่อนุสาวรีย์พระแม่จามเทวีตรงนี้นะครับถามว่าเจอท่านไหมเจอนะครับ แล้วก็ท่านก็อยู่นะตรงนี้นะครับก็ ไม่ได้มีอะไร อย่างที่บอกไม่ได้ไม่ได้มีอะไรที่ต้องเป็นพิเศษเป็นพิเศษใน ในเรื่อง ในรอบข้างนะครับก็ คือมาถึงจอดปุ๊บก็มาไหว้ท่านได้เลยครับก็มี ของขายอยู่นะครับของของขายอันนี้ถ้าเป็นทั่วไปก็จะมีตรงนี้ที่เขาให้ธูปเทียนครับบูชานะครับผม อันนี้มีบูชาโคมถวายเจ้าแม่หกสิบเก้าบาท แต่ว่า เจ้าแม่ท่านก็ไม่ได้ต้องการโคมอะไรครับเขาแค่บอกว่าให้เราทนุบำรุงศาสนาเป็นหลักนะครับท่านท่านท่าน ท่านเอ่ยมาคำนี้ครับผมทนุบำรุงศาสนาเป็นหลัก แล้วก็ สิ่งที่ควรเอามาถวายมาเป็นทางการมีธูปแล้วก็ พวงมาลัยข้อพระกร จะเป็นพวงมาลัยดาวเรืองอย่างที่ผมมามาก็ได้อย่างนั้นนะครับอันนี้ ท่านชอบแบบนี้มากกว่านะครับ แล้วก็อธิษฐานพออธิษฐานตรงนี้เสร็จปุ๊บเดินไปท่านด้านหลังนะครับไปลูบตรงฐานท่านสามครั้งนะครับผมเป็นการเป็นการ เป็นการบอกอะเป็นการฝากข้อความฝากคำขอร้องให้กับท่านนะครับผม เสร็จแล้วก็หมดแล้วครับมีแค่นี้ครับตรงนี้โอเคครับอย่างไรก็อาจจะไม่ยาวเท่าไหร่ครับยังก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับรายการยักษ์สื่อวิญญาณด้วยครับซึ่งจะออกอากาศทุกวันเสาร์เวลา เก้าโมงเก้านาทีนะครับสำหรับวันนี้ อี พี นี้ขอลาผู้ชมไปเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่เสาร์หน้าสัปดาห์หน้านะครับสวัสดีครับ